สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณช่วงนี้นะคะ คุณก็นับไปประมาณก่อนหน้านี้ 7 วัน หลังจากนี้ 7 วัน คลิปนี้นะคะ ไม่จำกัดระยะเวลาก็คือคุณชมคลิปนี้ช่วงไหนก็คือก่อนนี้ 7 วัน หรือหลังจากนี้ 7 วันนะคะหมอจะใช้เป็นธาตุนะคะ เอาละค่ะธาตุไฟก่อนนะ เราจะเช็คพลังงานคุณ5ใบ แล้วก็พลังงานคนของคุณนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูวันที่เป็นแบบสากลตะวันตก ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะเพื่อนๆ บางครั้ง อาจจะตรงหรือบางข้อความถ้าไม่ตรงกับเรา มันอาจจะสะท้อนถึงพลังงานของเพื่อนๆชาวธาตุไฟคนอื่นนะคะ แต่ถ้าคุณยึดถือเป็นแบบโหราศาสตร์ไทย ถ้าคิดว่าตรงก็สามารถรับชมได้ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะ เอาละค่ะ อันนี้คือเป็นการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่สำหรับ ช่องของหมอแจนขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ พลังงานของคุณนะ ช่วงนี้นะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูKing of Cups Knight of Swords Six of Swords สถานการณ์ของคุณนะ ชาวธาตุไฟคุณก็ยังเป็นลักษณะของน่าจะเป็นพลังงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือคุณพักเบรกนะคะพักเบรกพักเหนื่อยนะคะหรือช่วงนี้คุณพักผ่อนน้อย แต่อยู่ในมุมของไม่อยากเดินทางไม่อยากท่องเที่ยวนะคะอยากจะอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง แต่ถามว่ารู้สึกมีความสุขในความที่คุณไม่ได้ข้องเกี่ยวกับใคร คือมันเหมือนการตกผลึกทางความรู้สึกนะคะ สิ่งเก่าสิ่งเดิมที่มันเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ อยากจะให้ อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ มันผ่านพ้นไปหรือออกไปจากความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ มันเหมือนการนอนพักผ่อนหรือเราเบื่อกับการ ที่เราต้องทำงานหรือพบปะผู้คนหรือเจออะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่มันไม่สามารถตอบสนองหรือบางสิ่งบางอย่าง มันยังเข้ามาวนเวียนในอารมณ์ความรู้สึกบางคนนะคะชาวธาตุไฟคุณอะ คือตอนกลางคืนนะคะ จะมี ความรู้สึกเหมือนนอนไม่ค่อยหลับหรือพักผ่อนน้อย นอนไม่เพียงพอนะคะ คุณรู้สึกสิ่งนั้น แต่ถามว่ามันมีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายไหมนะคะ จริงๆหมอมองถึงว่ามันเหมือนเราอะนะคะ อาจจะหมดไฟหมด passion นะคะที่จะลงมือหรือ action ทำอะไรบางอย่าง แค่เราอะรอคอยสถานการณ์ให้มันผ่านหรือใช้เวลาให้มันผ่านไป แต่ถามว่าเรามีความสงบนิ่งหรือมีความสุขอยู่กับความรู้สึกของตัวเอง ก็คือเราแค่รอเวลาหรือช่วงจังหวะ ให้มันผ่านพ้นไปโดยที่เรายังไม่สามารถ action หรือทำอะไรได้ พลังงานของคุณ 5 ใบนะคะ ไม่มีพลังงานของ ไพ่ไม้เลยนะคะก็คือ passion เรารู้สึกอ่อนแอทางด้านอารมณ์พลังงานการ action อะไรบางอย่างหรือเหมือนว่ามันเป็นช่วงอยู่ ในช่วงที่เราต้องพักผ่อนนะคะคือเราลงมือทำไปมันก็อาจจะยัง ไม่ได้อะไรเท่ากับที่เราคิดหรือที่เราหวังนะคะทีนี้คุณก็เลยรู้สึกเหมือนว่า อาจจะเป็นจักรวาลให้เราพักผ่อนพักเบรกของความสัมพันธ์อยู่กับจิตวิญญาณของเราอยู่กับเงียบๆหรือทำอะไรที่เรารักโดยที่ไม่ต้องข้องเกี่ยวกับบุคคลอื่นหรือยุ่งเกี่ยวกับบุคคลอื่นอะไรสิ่งนี้หมอเห็นถึงลักษณะนั้นมันเป็นการตกผลึกของความเงียบความสงบนะคะทีนี้ถ้าถามว่าในพลังงานของคุณถ้าเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์นะคะยังมีความรักความโรแมนติกที่อยู่ในใจคุณแต่ทีนี้ความรักที่มันไม่มีการพูดคุยไม่มีการติดต่อสื่อสารหรืออยู่ห่างไกลหรือยังไม่ได้เจอหน้าบางคนอาจจะถอยมาพักเบรกนะคะเพื่ออยู่กับความรู้สึกของตัวเองมันก็ไม่เชิงจะเหงาอะไรมากหรอกแต่เราก็มีความสุขอยู่ในความเงียบของเรานะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน ธาตุไฟพลังงานนะคนของคุณสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะ ส่วนใหญ่หมอจะเน้นเรื่อง ความรักความสัมพันธ์นะคะหรืออาจจะพูดอย่างอื่นเกี่ยวข้องให้นิดหน่อยนะคะ คนของคุณนะ Knight of Pentacles แปลว่าคนนี้นะคะถึงแม้คุณจะมีความกังวลหรือมีความกลัวแต่คนนี้รู้สึกเสียใจนะมีความทุกข์นะ ในความที่ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเกี่ยวข้องอย่างไร นะคะแต่ถามว่าคนนี้คาดหวังที่จะคุยกับคุณทางโซเชียลออนไลน์ไหมคาดหวังกับความเปลี่ยนแปลงที่จะกลับมาเจอกันไหมเขาพยายามสมดุลพลังงานเหมือนยอมรับอะนะคะยอมรับว่าโอเคตอนนี้ไม่ได้คุยกับคุณไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือไม่ได้เจอหน้าแต่เขาคาดหวังว่าสิ่งต่างๆเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงกลับมานะคะก็คือ กลับมาคุยกันกลับมาเจอหน้ากันนะคะตอนนี้เขารู้สึกเหมือนการหมดพลังงาน หมอเห็นถึงพลังงานของคุณน่าจะดีกว่าคนคนนั้นนะคะของคุณนะ คนคนนั้นนะคะถามว่าตอนนี้เขาเสียใจนะคะเขารู้สึกสถานการณ์ไม่เป็นใจแล้วก็รู้สึกการเจ็บปวดก็คือที่ไม่ได้เจอหน้าคุณที่ไม่ได้คุยกับคุณชาวธาตุไฟนะคะสถานการณ์เป็นสิ่งนี้อยู่ ทีนี้ตัวคุณก็แค่รอเวลาบางคนนะคะก็คือเงียบกันไปรอที่จะมาเจอหน้ารอที่จะมาร่วมงานหรือรอการเดินทางของทั้งสองฝ่ายแต่ถามว่า ในอนาคตในความเงียบนี้นะคะบางสิ่งบางอย่างที่จะกลับมามันยังรอการเปลี่ยนแปลงนะรอการเปลี่ยนแปลงว่านะการกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือ ความรู้สึกนะคะเหมือนกลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเพื่อคุยกับตัวเองนะกับทั้งคู่คุณ กับคนของคุณว่าตกลงเนี่ยนะมันเป็นความรักไหมหรือฉันอยากจะอยู่คนเดียวหรือฉันอยากจะกลับมาเจอเธอมันเป็นการกลับมาทบทวนนะคะทีนี้ Wheel of Fortune เนี่ยนะมันเป็นสถานการณ์ของอนาคตนะขึ้นอยู่กับความเปลี่ยนแปลงหรือการกระทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณสองคนนะต้องการนะสถานการณ์หมอมองเห็นเช่นนั้น Wheel of Fortune อ่ะมันคือมันขึ้นอยู่กับการกระทำมันขึ้นอยู่กับโชคชะตาหรือมันเกี่ยวข้องกับว่าคุณกับเขาอ่ะจะต้องเจอกันเพื่อร่วมงานไหมหรือเพื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันนำพาหรือเกี่ยวข้องกันมันก็มีสิทธิ์จะได้กลับมาพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารแต่ถ้าใครบางคนที่นะคะมันไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องเลยมันก็มีโอกาสน้อยนะคะเนี่ย Wheel of Fortune มันขึ้นเป็นสถานการณ์ที่ลอยออกไปนะคะขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณและคนของคุณด้วยแต่หมอมองเห็นถึงสถานการณ์ถ้าคนที่ยังมีโอกาสก็คือคุณและเขาร่วมงานกันเป็นลูกค้าหรือคู่ค้าอะไรสิ่งนี้ก็มีโอกาสนะที่จะได้กลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือเดินทางมาเจอกันนะคะอันนี้เป็นพลังงานรวมนะธาตุไฟ ทีนี้เรามาดูว่า ราศีที่เกี่ยวข้องนะคะไพ่ที่เปิดมามีธนูแล้วก็ราศีกันนะคะบางคนอาจจะเป็นชาว ราศีมังกรลัคนามังกร นะชาวธาตุไฟที่ไปเกี่ยวข้องกับราศีมังกรลัคนามังกรนะคะหมอมองเห็นถึงคนคนนี้นะคะ ถ้ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอันนี้อาจจะเป็นข้อความเฉพาะนะคนคนนี้ ก็คือยังมีความรู้สึกหรือมีความหลงเสน่ห์คุณมีอารมณ์ความรู้สึกที่เคยใกล้ชิดกันที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันเนี่ยเขาอะนะคะก็อยากกลับมานะอยากกลับมาเพื่อเจอหน้าคุณหรือเพื่อสานความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์ที่เคย มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันนะยังคิดถึงยังกอดเก็บความรู้สึกนะคะแต่เขาอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเช่น เป็นสิ่งที่พันธนาการไว้เช่นไม่สามารถเดินทางมาได้หรือมีปัญหาเรื่องเงินหรือมีปัญหาทางด้านสุขภาพหมอมองเห็นนะชาวธาตุไฟบางคนนะคะถ้าสมมติว่าคนคนนั้นอายุมากคนของคุณนะบางคนอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายมีการผ่าตัดมีการล้มหมอนนอนเสื่ออะไรสิ่งนี้ได้ด้วยเช่นกันนะแต่บางคนก็คือมีปัญหา ความรู้สึกทางด้านอารมณ์ความรักที่รู้สึกเหมือนว่าสถานการณ์ไม่เป็นใจนะโดนทอดทิ้งผิดหวังต้องการการสมดุลพลังงานเหมือนเขาหมดไฟหมด passion ชาวธาตุไฟช่วงนี้หมอมองเห็นถึงการพลังงานหรือ passion นะคะ passion ที่จะลุกทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือจะ action เนี่ยน้อยลงแค่ได้รอคอยหรือรอเวลาเท่านั้นนะพลังงานรวมคนของคุณและตัวคุณในสถานการณ์ความสัมพันธ์ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้นะคะเช่นเราไม่อยากทำอะไรเลยเราอยากพัก ทำอะไรก็ไม่ได้เช่นงานเงิน หรือ มันเป็นสถานการณ์ที่รอคอยนะความรักความสัมพันธ์คือเราทำอะไรไม่ได้พอเราทำอะไรมันไม่ได้ตอบโจทย์กลับมาที่เราพึงพอใจมันเป็นสถานการณ์แค่รอคอยให้เวลามันขยับและเราก็ต้องอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุขอะไรสิ่งนั้นนะสมดุลพลังงานไว้ช่วงนี้นะคะคำแนะนำของ ชาวธาตุไฟนะ เอาละค่ะ น่าจะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน อย่าลืมนะคะว่าการอ่านพลังงานนะคะ เป็นการอ่านและแปลตามหน้าไพ่บางครั้งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ 990 บาท โอนยอดผ่านบัญชีกสิกรก่อน กดลิงก์ไลน์แล้วก็ทักเข้ามานะคะ ส่วนสรุปสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ หมอจะมุ่งเน้นถึงตัวคุณคนของคุณ แล้วก็สถานการณ์แนวโน้มภายใน 3 เดือน เป็นพิมพ์สรุปไปทีเดียวนะคะ 299 บาท โอนยอดก่อน แล้วก็แอดไลน์แล้วก็ส่งสลิปนะคะ เอาละค่ะชาวธาตุไฟหมอแจนเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนใครที่สมัครสมาชิกช่องนะคะ 65 บาท หรือ 200 บาทก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ จะได้รับสิทธิพิเศษนะคะ ได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร อันนี้หมอจะทำนะปรับปรุงรูปแบบใหม่ของช่อง อันนี้จะเพิ่มลงไปให้ด้วยนะคะ และทีนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูสถานการณ์ความรู้สึกของเขาที่ส่งถึงคุณวันนี้นะคะ เราจะอัปเดตเป็นธาตุเหมือนกัน จะมีข้อความรักนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ทีนี้เวลาในการทำคลิปแต่ละคลิปนะคะหมอแจนจะดูจากยอดวิวก็คือผลตอบรับหรือ feedback ถ้าชาวธาตุไฟยังมียอดนะวิวเยอะที่สุด คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้ชมคลิปเร็วกว่าธาตุอื่นๆนะคะ ขอบพระคุณมากชาวธาตุไฟนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ